สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะกับ วิชา คณิตศาสตร์กับครูดาวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการหารทศ
ส่วนกับจำนวนนับ
การหารทศนิยมกับจำนวนนับค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีใบงานมาให้นักเรียนทำกันด้วย หลังจากที่เราฝึกการหารทศนิยมกันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีใบงานมาให้นักเรียนแต่ก่อนอื่น ครูจะทบทวนนักเรียนด้วยตัวอย่างการหารนะคะ การหารทศนิยมอ่ะเดี๋ยวแจก ใครอาสาที่จะแจกใบงานคุณครูคะ อ่ะขอน้องเนยแล้วกันอ่ะน้องเนยครึ่งหนึ่ง แล้วก็อาออโต้ครึ่งหนึ่งช่วยกันแจกนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะ
อะไรอะไรเอ่ยมีหลายลายนะ
อ่ะรีบแจกเลยลูก
แม่มันหลายแถวกัน
ตัวอย่างแรกที่คุณครูจะให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะตัวตั้งเป็นทศนิยม กี่ตำแหน่งคะหนึ่งตำแหน่งและตัวหารเป็น จำนวนนับนะคะ 6.3 หารด้วย 5 ทุกคนตื่นเต้นกับใบงานใช่ไหมคะตอนนี้วางใบงานแล้วฟังคุณครูอธิบายนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำใบงานกัน พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะพร้อมแล้วออโต้กับน้องเนยนั่งลงเลยค่ะ ถ้าเหลือเท่าไหร่เอาวางที่โต๊ะคุณครูนะคะ ได้ไหมคะน้องเนย เสร็จแล้วมาวางบนโต๊ะคุณครูเลยค่ะ แล้วลุกไปนั่งออโต้เสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปคุณครูจะเอาตัวแทนกลุ่มดีกว่านะคะส่งตัวแทนไปแจกที่รู้สึกมันช้ากว่าให้ตัวแทนกลุ่มเนาะ ครั้งต่อไปครูจะเอาตัวแทนกลุ่มทีนี้ฟังตัวอย่างก่อนเดี๋ยวเราจะได้กลับไปทำ
หารเสร็จลบออกเหมือนเดิม ลบกันเป็น1ต่อไป 5
เดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เด็กๆคะมาดูนะ ตัวอย่างการหารข้อนี้ 6.3 หารด้วย 5 ตัวข้างใน จะเป็น 6.3 ข้างนอกตัวหารก็จะเป็น 5 วันนี้ขอแบบไม่ซีเรียสนะ วันนี้ชิวๆกันเลยเรา
ไม่ซีเรียสนะคะเอาแบบชิ
มาดูค่ะ
ลๆ
หารทีละหลัก 5 หาร 6 5 อะไรได้ 6 5 1
การหารเนี่ยคือหารเหมือนกับการหารปกติทุกอย่างเลยนะคะ เริ่มต้นจากเอา 5 ไปหารกับ 6 ก่อน วิธีการรู้หารได้ไหมก็คืออะไรคะ ตัวตั้งจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับตัวหาร ถ้าน้อยกว่าหารไม่ได้ ต้องเพิ่มไปหลักถัดไปนี่หารได้ใช่ไหมคะ เพราะว่า 5 น้อยกว่า 6 ก็เริ่มต้นที่ 5 1 5 นะคะไปต่อ
เป็น5หารเสร็จลบออกเหมือนเดิม ลบกันเป็น1ต่อไป5ก็มาหารเลข1หารไม่ได้ใช่ไหม ก็ ปกติเราจะดึงลงมา แต่ก่อนที่จะดึงลงมาอย่าลืมว่าใส่จุดทศนิยมก่อนนะ แล้วก็ดึง3 ลงมาเป็น 13 5 อะไรได้ 13 5 2ได้ 10หารเสร็จก็ลบออก
เพราะว่าเป็นการหารทศนิยมเราต้องอย่าลืมใส่จุดนะคะ 5 อะไรได้ 13 5 2 10ลบกันเหลือ
ลบกันเป็น
3ทำไงต่อคะตอนนี้
3 ทีนี้มาดูอันนี้5 หาร3
ทำไงต่อ เราจะไม่ทำให้เหลือเศษแต่เราทำยังไงคะ เราใส่ศูนย์เพิ่มลงไปเพื่อให้เราหารต่อได้นะคะ
ไม่ได้ เราจะไม่ได้เขียนให้อยู่ในรูปของเศษนะ ปกติหลังทศนิยมนะคะ หลังทศนิยมขอใช้วิธีนี้แล้วกัน สามารถ เติมศูนย์ได้กี่ตัวก็ได้
เติมไปได้เรื่อยๆเลยค่ะนะคะ
แล้วทีนี้เราสามารถดึงเลขศูนย์ตรงนี้ลงมาได้เป็น30
ดึงลงมาเลย
ก็จะเป็น5หาร30 5 อะไรได้ 30 5 6 30 หารเสร็จก็ลบออก
เท่าไหร่คะ 5อะไรได้ 30คะ 5 6 30
ก็จะเป็น
หมดไหมคะคราวนี้
0ตัวเดียว
หมดศูนย์ที่เหลือไม่ต้องใช้แล้วนะคะเราก็จะได้ว่า
หลังจากที่หารเสร็จอย่าลืมตรวจสอบคำตอบในกระดาษทดด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ
6.3 หารด้วย 5 มีค่าเท่ากับ
1.
1.26 พอได้ไหมคะ พอจะทบทวนความจำได้ไหมคะ ได้ ทีนี้เรามาลองทำใบงานกันค่ะ ใบงานที่คุณครูให้นักเรียนทำวันนี้เป็นการฝึกทบทวนนะคะ ถือเป็นการทบทวนนะคะ ก็จะมีให้ทั้งตัวหารเป็นจำนวนนับที่เป็น1หลักแล้วก็2หลักแล้วแต่ใครจะได้แบบไหน ทุกคนจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ให้นักเรียนทำแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม ตรวจสอบความถูกต้องในกลุ่มช่วยกันได้นะคะ คนที่ทำได้แล้ว คนที่เก่งช่วยคนที่อ่อนช่วยดูช่วยสอนแต่ไม่ใช่ให้ลอกนะคะ ทำให้เสร็จใน1คาบได้ไหม โอเค เริ่มลงมือทำได้เลยค่ะ ทำเลยค่ะ